สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ จะมาดูในส่วนของหัวข้อที่สี่นะครับ กลุ่มปิดแจก อี เอ ฟรีมีมากกว่า หนึ่งพัน อี เอ นะครับ มีการอัปเดตเรื่อยๆ อี เอ ส่วนมากก็จะ crack มาจาก เอ็ม คิว แอล Market นะครับ แจก ให้ลูกค้าใช้ฟรี นะครับ เงื่อนไขก็คือแจ้งชื่อ Telegram มานะครับ เดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มนะครับ ตัวนี้จะมีแอดมิน คอย accept อยู่นะครับ เงื่อนไขก็คือก็สมัครผ่านลิงก์ ไอ บี นะครับ แล้วก็ เติมเงินเข้าไปตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ อันนี้เราจะมาพูดถึง หัวข้อที่สี่ ตัวนี้เดี๋ยวขอสร้างกลุ่มแล้วก็อัปเดต อี เอ ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว จะแจ้งให้ทราบ แต่เรามาดูเบื้องต้นก่อนว่า อี เอ เรามาจากไหนนะครับ ในส่วนของ หัวข้อที่หนึ่งมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ หัวข้อที่สอง Copy Trade ก็มีอยู่แล้วนะครับ ตัว Manage Account ด้วย Sniper อี เอ ตัวนี้ยังหาโบรกไม่ได้นะครับ เพราะว่าล่าสุดก็คือทำการ test ก็โดนโบรกแบนไปแล้ว ตัวนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ เป็น Special Case นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอแล้วเดี๋ยวให้นักลงทุน วี ไอ พี เข้าไปทำกำไรกันนะครับ เข้าเร็วออกเร็วนะครับ แต่ส่วน หัวข้อที่ที่สี่นี่คือ กำลังทำอยู่ เรามาดูกันเลยนะครับว่า อี เอ ที่เอามาจาก เอ็ม คิว แอล Market เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ครับอันนี้ ทุกท่านก็จะเห็น หน้าตาของตัว เอ็ม คิว แอล Market ตัวนี้นะครับ เราเข้าไป เอ็ม คิว แอล Market นะครับ เราก็จะเห็น อี เอ ที่เขามาขายกันมากมายเลยนะครับ เราก็ มาดูในส่วนของ performance top performance นะครับของ อี เอ นะครับไปที่ Expert Advisor นะครับ มีตัวไหนบ้าง Popular เห็นไหมครับ Expert Advisor นะครับ มีตัวไหนบ้าง Popular นะครับ เรามาดูในส่วนของตัว MetaTrader เอ็ม พี ห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Origin อี เอ นะครับ อันนี้ก็เป็น Cynera อี เอ นะครับ สองตัวนี้ Top หนึ่ง Top สอง ผมจะมีแจกในกลุ่มนะครับ ตัวนี้ก็มีนะครับในกลุ่ม ต้องต้องเข้าใจก่อนนะครับ บางตัวมัน crack ได้ บางตัวมัน crack ไม่ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ โอเค ผมจะ Backtest ในส่วนของตัว Cynera ตัวนี้ให้ดูนะครับ เรามาดูรีวิวเลย มาราคาขายเท่าไหร่ หกเก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ฟรี demo ดาวน์โหลดไป test ได้นะครับ ตัวนี้ ท่านใดจะซื้อไปใช้ก็สามารถที่จะไปซื้อได้นะครับ เวอร์ชันสี่นะครับ ก็คือกด นะครับ กด buy นะครับ แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ เสียตังค์หก เก้าเก้า ยู เอส ดอลลาร์แล้วจะจ่ายผ่านพวก Bitcoin พวก PayPal นะครับ เรามาดูผลงานกัน อันนี้เทรดทองนะครับ เอ็ม สิบห้า หรือ เอ็ม สามสิบ นะครับ ทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ ใช้ได้ทุกโบรกเกอร์นะครับ อันนี้เดี๋ยว ทุกท่านลองเข้าไปอ่านดูแล้วกันนะครับ ผมให้ดูสัญญาณ ในการเทรดของเขานะครับ Copy หนึ่งพัน ต่อเดือนนะครับ ทุนสามร้อยนะครับ กำไรอยู่ที่หนึ่งพัน สิบสองนะครับ เดือน September อยู่หนึ่งสามสี่จุดหนึ่งเก้าเดือน October แปดสิบหกจุดเจ็ดหกนะครับ ตอนนี้ก็คือ ดาวเป็นศูนย์นะครับ เข้ามาดูได้นะครับ โอเค มาดูในส่วนของ อันนี้ก็ทุกท่านก็เข้าเข้ามาอ่านดูรีวิวได้นะครับว่า อันนี้คือเป็นผล backtest นะครับ ดาวดาวต่ำมากนะครับ ครับ อันนี้ก็เข้ามาลองรีวิวดู หรือถ้าใครจะซื้อก็กดสั่งซื้อตรงนี้ได้นะครับ ไม่มีปัญหา โอเคมา พอดีผมทำการ backtest ไว้แล้วนะครับ นี่ครับ เป๊ะเลยนะครับ Cynera เอ็ม ที โฟร์ นะครับ Orgen เดี๋ยวจะเป็นตัวที่ test ถัดไปนะครับ อันนี้ผมให้ดูก่อน ก็คือ ยัง backtest ไม่จบนะครับ ตัวนี้เราตั้งค่า backtest สองพันยี่สิบสี่ เดือนหนึ่งนะครับ จนถึง สองพันยี่สิบสี่ เดือนสิบนะครับ ด้วย Tick Data เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไล่ดูออเดอร์นะครับ ก็ไม่ได้มีออกทุกวันนะครับ แต่การออกออเดอร์ค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ สังเกตเห็นไหมครับ ก็จะมีมี เอส แอล บ้างนะครับ <coughs> ส่วนมากก็จะ ที พี แล้วก็จะมี เอส แอล นะครับ เก็บไม้ เห็นไหมครับ เก็บไม้ได้ยาวนะครับ ค่อนข้างแม่นนะครับ ถือยาวนะครับ ถือยาวนะครับ เก็บค่อนข้างแม่นนะครับ อันนี้เพิ่งถึงเดือนสี่ นะครับ หลอตเพิ่มตามทุนนะครับ lot size เพิ่มตามทุนนะครับ มันจะมีให้เลือกก็คืออการตั้งค่าเนี่ย เขาจะมีให้เลือก นี่นะครับ โหมดเทอร์โบหรือว่าเนี่ยครับเขาจะมีบอกอยู่ เราจะเลือกตั้งค่าแบบไหน ครับ นอกนั้นตัวอื่นเรา เราไม่ได้เลือกเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ พวกนี้เป็น prop firm เราจะใช้เทรดในส่วนของตัว prop firm ไหม นะครับกำหนดดาวดาวที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ทำการตั้งค่าพวก new filter ใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราใช้ new filter เราก็ต้องมา ใส่ในส่วนของตัว ทุนตัวนี้ไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ เฉลี่ย average นะครับ จะเทรด เจ็ดเทรดนะครับ เจ็ดถึงเก้าเทรด นะครับ Max Order อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก หลอตนะครับ ระบบ จะคำนวณ หลอตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็น Single Order นะครับ นะครับ จากทุน หนึ่งหมื่น เป็น เก้าหมื่น ละ โอเค ตัวนี้ เงื่อนไขเดิมนะครับ ผมจะแจกให้ในกลุ่ม สำหรับลูกค้าที่ อยู่ใต้สายงานใต้ ไอ บี เท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ผมก็จะทำการ Back Test ต่อไปนะครับ แล้วก็จะทำการแจกให้ในกลุ่มสำหรับลูกค้าใต้สายงานใต้ IB เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็แอดไลน์กลุ่มไว้นะครับ ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและ EA ดีๆนะครับ มีมาให้ใช้งานตลอดครับ เพราะว่าเราจะหา EA อัปเดตจากตลาดมาให้ลูกค้าใช้ตลอดเวลานะครับ โอเคคลิปนี้เท่านี้ครับ เดี๋ยว result ตัวนี้เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบในผ่านหน้าเฟซนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ